เดี๋ยวให้ทางให้ทางท่านผอเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับเป็น background เพราะพวกผมเองก็อาจจะ มีมุมมองในเรื่องของเอ่อเอ่อการเลือกปฏิบัติหรือไม่เลือกปฏิบัติคือมันเป็นหัวข้อที่ถูกกำหนดมาครับท่าน นะครับเรื่องแบบว่าการเลือกปฏิบัติหรือไม่เลือกปฏิบัติในเรื่องของมุมมองการเมือง นะครับผมนะฮะก็ในในมุมนี้อาจจะมาขอความรู้ดีกว่า นะครับผมคงไม่ถึงขนาดผู้ว่า
ได้
ซึ่งรบกวนเดี๋ยวอนุญาตแยกเป็นข้อคำถามไปสองข้อเลยแล้วกัน
<laughs> ว่าว่า
ครับ
นะคะตามที่ที่ต้องอ่าน
ครับผม อ่าเชิญอ่านอ่านดีกว่าผมมอง
อ่ะงั้นหนูอ่านให้ฟังก็ได้ค่ะ ค่ะ ก็จะมีข้อคำถามสองข้อนะคะที่จะที่ที่จะรบกวนท่านผอนะคะ ข้อแรกคือถ้าไม่มีกฎหมายห้ามผู้ต้องขังเลือกตั้งให้มีสิทธิ์เลือกตั้งเหมือนคนทั่วไป ท่านคิดเห็นอย่างไรนะคะ เห็นด้วยเพราะอะไรหรือไม่เห็นด้วยเพราะอะไรค่ะ ข้อที่สองนะคะ ถ้ากฎหมายให้สิทธิ์ผู้ต้องขังเลือกตั้ง ถ้าถ้ากฎหมายให้สิทธิ์ผู้ต้องขังเลือกตั้งได้ เลือกตั้ง ทางกกตจะสามารถจัดการเลือกตั้งได้หรือไม่ มีข้อจำกัดหรือข้อพึงระวังเรื่องใดบ้างค่ะ
สองข้อก็มึนแล้วเนาะ
สั้นๆค่ะ
เอาเป็นเล่าเล่าก็ได้ครับนะฮะครับผม
ครับครับ ก็ก็อย่างเงี้ยเนื่องจากว่าจริงๆแล้วผู้ต้องขังเนี่ยนะมันเป็นเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญ
อืม
รัฐธรรมนูญไม่ว่าจะกฎหมายระดับชาติก็ดีระดับท้องถิ่นก็ดีเนี่ยก็กำหนดว่าบุคคลผู้บุคคลดังต่อไปนี้เป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิ์
อืม
ก็คือภิกษุสามเณรนักโทษนักบวช
อ่า
แล้วก็ถูกเพิกถอนอยู่ระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิ์
อืม
ไอ้พวกนี้จะชัดเจนเนาะแล้วก็ต้องคุมขังและเอ่อและอยู่ต้องคุมขังและ
อืม
หรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายของศาลนะครับแล้วก็วิกลจริตจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ
อืม
อันนี้สี่ประเด็นเนี่ย
อยู่ในรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
อยู่ในคำนิยามที่ว่าคือพูดง่ายๆว่าถึง ถึงแม้ว่าด้วยด้วยกฎหมายเนี่ยไม่ว่าระดับชาติหรือท้องถิ่นเองคนไม่ไปใช้สิทธิ์จะถูกจำกัดสิทธิ์ทางการเมืองถูกไหมฮะถ้าเราเราติดตามจะรู้ว่าถ้าเราไม่ไปใช้สิทธิ์ปุ๊บเนี่ยเราไม่แจ้งเหตุเนี่ยเราจะถูกจำกัดสิทธิ์ทางการเมืองห้าประการหรือหกประการ
ค่ะ ค่ะ
แต่กรณีของ ของ เอ่อผู้ต้องขังเนี่ย กฎหมายยกเว้นไว้เลย เพราะว่าเขาเป็นบุคคลผู้มีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิ์เพราะฉะนั้นต่อให้ต่อให้ ต่อให้เขาไม่มาใช้สิทธิ์เขาก็ไม่ถูกจำกัดสิทธิ์เขาเขาเป็นบุคคลต้องห้าม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผลกระทบจากเขาเนี่ยแทบไม่เกิดอะไรเลย
อืม
ไม่ว่าเขาจะออกมาเขาก็เพียงแต่ยืนยันว่าระหว่างนั้นน่ะที่ผมไม่ใช้สิทธิ์ตรงนี้เพราะว่าผมถูกคุมขังอยู่แบบนี้ก็จบเลย
อืม
อืม
เป็นกฎหมายอะไรนะคะท่านผอ
นี่ เป็นกฎหมายเป็นตั้งแต่รัฐธรรมนูญเลยนะรัฐธรรมนูญเขียนในเรื่องของกฎหมายระดับชาติ
อืม
การเลือกตั้งสส กับการเลือกตั้งท้องถิ่น
อืม
ซึ่งซึ่งถ้าคนทั่วไปเนี่ยไม่ไปใช้สิทธิ์ก็จะถูกจำกัดสิทธิ์ละ
อืม
แต่ของเขาเนี่ยไม่ต้องถูกจำกัดสิทธิ์แล้วก็ไม่ต้องแจ้งเขตอะไรด้วยเพราะ
อืม
อืม
กฎหมายว่าเป็นบุคคลต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิ์ ต่อให้เขามีชื่อในบัญชีก็ตามนะ
อืม อืม
นี่แหละมันก็จะเป็นเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวต้องห้า
คราวนี้ถามว่า ข้อดี